กัน
ສະບາຍດີ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບພໍ້ກັບ kaevilai ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາມາຮອດລາວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາຮອດບ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາຫາສ່ຽວຮັກສ່ຽວແພງ ສ່ຽວເກົ່າສ່ຽວມູນສ່ຽວມັງເຮົາພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງມັນຊິເຮັດຫຍັງເຮົາກິນຕອນນີ້ ໄປ. ເອີຍ ມາໂຕ
ອູ້ ເປັນເຊຟ
ເປັນເຊຟເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮັດຫຍັງອັນນີ້ຮະ?
ຕຳງິ້ວເນາະ.
ຕຳງິ້ວ ເມື່ອມຶງຕຳໝົດໝາກຫັ້ນນີ້.
ບໍ່ແລ້ວ.
ໂອ້ ເບິ່ງສ່ຽວມາ ສ່ຽວມັງສ່ຽວມູນມາຕຳງິ້ວໃຫ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອູມາມິເນາະ.
ພໍຮູ້ຈັກລາຊິວ່ານ້ອງເພິ່ນ
ສູງ
ນີ້ວ່າເຮັດເອງເພິ່ນນະ. ໂອ້ ຄັກໆໆໆເວີຍ. ຊ່າງຕຸ້ຍໄປໃສ ຊ່າງຕຸ້ຍ?
ເອີ ແດ່ ມັນແຊັດຫາກູມື້ນັ້ນ.
ຢູ່ໃສ? ມັນຢູ່ບ້ານບໍ່?
ມັນວ່າ ແລ້ວກູຊິມາຕອບອີກ ມັນວ່າ.
ຮະ? ຕອບວ່າໃດ?
ມັນຕອບແຊັດກູເດ້ ກູຖື ຖາມວ່າ ຖືບໍ່ດອກຂອງບີ ກູວ່າ.
ຫຍັງນະ?
ກູວ່າຖືບໍ່ດອກຂອງບີ ກູຊວນໄປ.
ໂອ້ ເອີ ນັ້ນເນາະ. ນີ້ຜູ້ບ່າວເດ້ເນາະ ນີ້ຜູ້ບ່າວໂສດນີ້ ຜູ້ໃດສົນໃຈຕິດຕໍ່ໄດ້ນີ້ ເບີ 080 ຢຽບໜ້າຢຽບຫຼັງ ຕິດຕໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ເວົ້ານຳສາວຊ່າງເຜືອກເນາະ.
ໃສ່ຫຍັງມັນຊິແຊບ?
ໃສ່ໃຈແລ້ວເນາະ. ລ້າງມືກ່ອນ.
ໃສ່ໄປແລ້ວເຂົາບໍ່ເອົາບໍ່?
ເບິ່ງໃກ້ໆ ຕາກ້ອງ ເບິ່ງໃກ້ ຕ້ອງນີ້ເອົານີ້.
ອ້າວ ລືມປາແດກ.
ເບິດເລີຍ ກຳລັງຊິຊິມ. ໂອ້
ມະຂາມບໍ່ຫຼາຍນະ. ຫຶ? ມະຂາມບໍ່ຫຼາຍ.
ໃສ່ມະຂາມບໍ່? ເອີ ຄັກກັນເນາະ ໃສ່ມະຂາມ.
ອັນແລ້ວມະຂາມສຸກ.
ເອີ ໄປໃສ່ມະຂາມດິບບັດນີ້.
ອັນແລ້ວເດວ່າ ມະຂາມດິບເດ້ນີ້. <laughs> ກູແລ້ວໃສ່.
ໂອ້ ເອົາໄປ.
ເອີ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບຫຼາຍ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ.
ໂອ້ຍ ປາແດກບ້ານເຮົານີ້ຄັກເດ້ ສີກຕອນ.
ຊີກເນເຈີ.
ເອົາກິນ.
ໂອ້
ກິນແລ້ວກໍໄປກວນມື້ອື່ນ.
ໂອ້
ອູ້ຍ ບໍ່ແມ່ນໃສ່ເຜັດຫຼາຍບໍ່?
ຮະ? ບໍ່ເຜັດດອກ.
ເຄັມບໍ່ສ່ຳເດ້.
ຈັກແລ້ວເວີຍ.
ເຍາະ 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 ເຍາະ. ເອີ ເດ ຜູ້ວ່າກຸງເທບ.
ໂອ້ຍ ເຊຟເດີນກູ ມັນໄປຄົກກູພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ບໍ່ ນ້ຳປາ ນ້ຳປາ
ຫຼາຍແຕກ ຊິມມັນກໍຕີ. ດຽວເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຕຳງິ້ວໃຜເຄີຍກິນນີ້. ໂອ້ຍ ນີ້ ຫານິ້ວຍົມເລີຍນີ້.
ເຄັມ.
ຢູ່ໄດ້ ໄມ່ຢູ່ໄດ້.
ໄມ່ວ່າມັນໜ້າໝູບໍ່?
ບໍ່ພໍຫຍັງ ເອີ
ບໍ່ມ່ວນພົນສາເນາະ.
ກິນກ່ອນ.
ມັນຢູ່ເບີ
ພໍແລ້ວ.
ໄດ້ບໍ່ລະ?
ພໍ ตำงิ้วพี่น้องตำงิ้ว
ได้หลักเสิร์ฟแล้ว
ใครเคยกินตำงิ้วนะ
เอา
พอไหม
ใส่นี่เนาะ
ไม่ต้องมาใช้นะเว้ย
ใส่ใจ
พอบ่
โอ้ยจะเกาะมีความจะปิด ใช้จะเบิ้งสะบัดนะ
อย่างนั้น
เจ้าอยู่จักปีละ
เจ้านะจะเล่ากันนะ
ฮะ เจ้าอยู่จักปีละ เอาเลยแนะนำผู้สาวนะ
เดี๋ยวนำบ่ได้เดี๋ยวนำผู้สาวเขาให้
โอ้
เขากำลังเปิดโต๊ะอยู่
นั่งเปิดโต๊ะมา
บ่เป็นสิบอกอะไรวะ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปกินตำงิ้วน้องกันพี่น้องเลย ตักก่อนตอนนี้ เช็ดมือก็ต้องเห็ด
ตกแต่ง ไปกินตั้มเดี๋ยวเว้นเลยแต่กูจะได้นี่
คือจะไปเก็บมาไว้แล้วเนาะ
กูเรียกมึงปากอยู่แล้ว เบิ่งต่อมาเลย
บุญปาก
กูใส่เว้นหน่วย นี่โอ้
ได้ไปได้เป็นหน้าตัวนี้
ฮะ
ได้ไปได้นาน ฮะ เอาหน้าตัวนี้ได้ไปได้
อะไรนะ782แบบ
อะไรแบบบอลรักสถานีตัวนั้นมันเป็นของเขาเลยบอก
ของเฮานี่แล้วเขาเสา
โอ้ ไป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 
ไปไป
ต้องแสบเลยไปพี่น้องไป
เอาไปเดี๋ยวเอาหนังไปนี่จ้ะ
คุณเดินตามใช่ไหม
รวยได้บาลัดรวยได้พี่น้องเลย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮะ
ฮ้อน
เบิ่งรถเบิ่งล่างมาพุ่น รวยได้บาลัดผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อพี่น้อง รูปหล่อหน้าตาดี
ขี้หมาดนิดนึงว่ะ
ผิดอย่างเดียว ติดขี้นิดนึง ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าบ่สุภาพไปเลย
ค่อนข้างที่
ปากกระแจรถในรถเห็นเขาขี่รถขึ้นไปมันจะได้ย่างมั้ย
จะ โอ้ยให้เขายืมเลยยืมแล้วก็มาส่ง
มาตะกอนตั้งเงียวนี่ มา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  ตั้งเงียวตั้งไว้ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย มาทั้งทีทั้งที่เลย กินตำเงี้ยวกินตำเงี้ยวพี่น้องเอ้ย
เวลาไปใส่
ไปชื่อหอยคือว่าบ่ละแม่จะไปไหน
โอ้ย เอ้ยเจ้าก็สัมผัสอันนั้นอันตี
นอนไปใส่
ไอ้มา
แล้วได้ยินดิ แล้วทำสื่อหอยใส่
ที่บรรเหล่าไปแล้ว
โอ้ เขาจะว่าสิมาตำมากัน
ตำเงี้ยวมาเด้อนี่เด้ตำเงี้ยวนี่มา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 
งี้ หืม
เดี๋ยว
ตำเงี้ยวได้นี่
กินกันหลายคนมีแซ่บ
มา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 
อือหือ
กำลังได้ที่
เราเขาจะเก็บข้าวไม่ยังวะ
เออ
เขาก็เลยเก็บสิว่าตำงี้วะอืม
มามามา
มาแต่ใส่ละนี่
ลูกหลานในบ้านนี่แหละ
มาเล่นเนาะมาเที่ยว
มาแม่ แซ่บได้นี่ฝีมือเบาลัดเพิ่น
มาข้ามสุกว่ะ
เออสู้กัน
เขาไปต่อยมันดิบ
ก็ดิบคือกันนะเขาบ่เอาใหม่ โอ้ย
ความสุขแล้วก็จำใจ
ไปเลย ใช่ปะ
ครับไปใช่ไหม
มันดิบแล้วถือมันอันนั้นชุกที่แล้วถือแสบค่ะ
มันจะเละไปเนาะ
ดิบเออมันจะนัว
ผมสั่งไปต่อยเขามีแต่หมาก
โอ้ยเจ็บกระเคาะเนาะดังครอกครอกจะเอาโลดดังเนียนๆปุกปุกปุกจะเสียกเอาหัวมัน
มันมาตก
ไม่ถูก
อืม
มากินกันซะ
เอาเลยทีเลย
นี่แหละบอกแม่จ้ะกล้าแล้วนะเสียบน้ำมัน
ยังน้ำข้าม
แม่ไม่ใช่
เฮ็ดบ่เป็น
มาข้ามบ่
เฮ็ดบ่เป็นหยังกะยามันนะ
ไม่ค่อย เขาเกิดก็มีเออ แม่ไม่ใช่
ปูเป็นหัว
ถือห้อยมา
เนาะ
มันแกะมันกะง่าย
ฮะ
ว่าปูแบบอันไหนมันปูเป็นหัวคืออันใด
แล้วของข้าม
อันนั้นแหละไปเบิ่งให้แม่เฒ่าเขาอ่ะ ยายอันนี้มามันหยัง ต้นไม้สมาลายแท้ห้องนัดผูเขากระสู้อ่ะ
ปูเฮ็ดหัว
ซื้อมาค้าม140,000ไผสิคือซื้อคือเฮาซื้อนำแม่ ป้าอันนั้นเด้ เราขายกระปุ่นฮะ
ไผครับ
อืมมีลูกแผ่นฮะ
โอ้
อืม
แล้วข้างวัดนะบ่
อันแหละ ซื้อน้ำเหล้า140,000 10,000เอาแต่ไหนมันไปใส่หมดบ่ได้ละขวดบ่มีนะมันห่าง เดี๋ยวนี้หัน
เป็นละหัวเบิด
ซุ่มใหญ่หัน เป็นดอกล่ะ เพียงลัง <coughs> เที่ยงล่ะตัวนั้นยังเพียงศอกนี้ หลาย
เวียกสมเนาะ
จะว่ามักลิ้นใหม่อีกก็มีอีกเด้อค่ะกูอีก
มันบ่แม่นความสุข
<laughs> อยากจะเป็นลัก
มันบ่ตัด
มันบ่แม่นความสุข
กู นี่เอาดำ
บ่มันคำชมมันสิตัดกันนี่นะมันคำชม
แต่ของแนวมันบ่ให้มันดำได้เฮาตำแซ่บพร้อมนัวเด้
มันแหละ
มาคำอันนี้คำสมบ้านบ่คือกันแล้ว
สิมือบ่รัดเพิ่น
บ่กินมันนะ
บ่ต้องสิกินละบาดเฮา ตำมือเต็ม
จะบ่เสียไอ้ลัดจ้ะ จะสิแต่งงานแล้วบ่จ้ะ
เพิ่นเว้าอยู่ดอก
ไม่เฒ่าคือมาจองจ้ะ
เห็นบ่
เอิ้นกูมื้อไปกินข้าว
ไม่ใช่แหละใกล้ๆนี่บ่
น้อยไกลๆไกลๆผู้เล็กไกลบินบ่ตกดอกมันไกล
เออ มันไต่ก็บ่เนื้อบัดนี้
เอ้า
มันป่าเสียอยู่
เรียบร้อย
เอาบ่
อยู่เนื้อนี่บ่
พูด
ทั้งคุณ
เสียพูด แม่เฒ่าลงค่าเสื่องอยู่ห้องหมอห้องเรียน
เออ
อืม
มึงก็จะมาเบิ่งก่อนเนาะมือเขาหยุด
เว้าซื่อๆเด้อจักแม่นจักบ่เนาะเทื่อหมู่บ่มักก็มีเว้าเฮาก็เว้าหยอก
มือเขาหยุดได้มือดึงมันจะไปเบิ่งอยู่โรงเรียนเอาไปขายเครื่องนะ
โอ้ยเขาพักเฮียนนะ
พักเรียนอาทิตย์หนึ่ง
จัน
จันทร์เรียนแล้ว
มีผู้เดียวแหละน้องเฮียน
ไปค่ะ ไป
ไผเจ้าอะ
ไปจะว่าเพิ่น อาหารมันมีชามเจ้าไปเลยค่ะ
บ่บ้า
จะถ้วยคือจะได้กินงัว
ผู้แพทย์ ว่า
มาเอาไปซองอื่นนี่
นุ้ย
เออแม่น
ว่าผู้แพทย์
เอ้ยยัง หาผู้หนึ่งยังอยู่ไสอยู่ไทยบ่ ผู้น้อยหันยกให้อ้าให้น้องนะ
อ
ผู้เอื้อยหันยกให้อ้าย
ืม
<laughs> ดีก็ได้แม่ค้าเงินหลายเด้อเราก็ดี
อืม อืม
ก็ใส่ลูกเขยแหล้วไปซื้อเครื่อง
เห็นป่ะโอ้ แต่ละคนหน่อยหรือเคยใหญ่
อืม
แต่เคยหน่อยหรือเคยใหญ่
เคยน้อยมื้อสิเอาเคยน้อยเค้ยน้อยหั่นบ่ว่าแล้ว
โอ ผมมาก่อน
ยังอยู่ไกล
อืม
ตอนมันก็ได้อ้ายเอาก่อน
<laughs> ได้
<laughs> ตาเสียนี่ดีได้ได้กินนะ ได้กินงัว <laughs> ได้กินงัว
ถ่ายคลิปมา
อืม
ถ่ายคลิปมาตุก
ฮะ
ถ่ายคลิปมา
นี่ล่ะ
อุ้ย
แม่เฒ่าว่า
วันนี้นี่เห็นเป็นโลเกิง
ค่าดองบ่แพงเป็นราคากันเองนะ
เป็นไลฟ์สด
อืม
เออ
อืม เผาได้
อืม
นายใต้ไปได้มากินดอกนะ
โอ้ยเว้าไปสั่นนะนะหลานลูกหลานนี่ก็ดี
กินอะไรเด้อ
ปัญญาคอยยังกูมือนี่มันไปนับหนึ่งคำช่องฮะ
เอิ้น พยาธิหยังพยาธิเจ้าหั่นอือ
อืม งดปัญญากูมือ
เอาคือว่าเป็นสั่น มันบ่แม่นพยาธิตับสิตายไว
มันครบมันที่แหละ
บ่ คบเป็นหยังคบ ไปกวดแล้วซะบ่จังว่าคบ
ยัง
อ่า แม่นคบบ่มีตังบ่ <laughs>
<laughs>
บ่ได้ไปเที่ยวบ่
ไม่อ่ะ ได้ไหม
อืม
ไม่มากเลยนะ
อืม
มันมีเพจไว้เนาะ
เฮ้ยยังนี่
มีบ่อนหยอกไว้หยอกลูกหลาน
อืม
ให้มีสีสันเถอะ
เอาแมวอีกดินเคยเห็นบ่
เห็น
แมวแข็ง
แม่กินนุ่มอะไร กินมา
เออแมวกินนมหมา
ดูต้อง
เอ้ยแน่
จะได้หน่อยมันกิน
ตั้งแต่น้อยๆพุ่นมาเห็นมันบ่ทันมาอันยังเนาะเป็นผู้สาวก็เลี้ยง
มาตุกถ่ายเบิ่งตุ
อืม
ครับมา
อันนี้น่ะจะเบิ่งติแหละจะเคยเห็นน่ะ
เออว่ะ
โอ้มันหักคือกันได้เด้อที่ว่ามันใจบุญได้เลี้ยงหมู่
พี่บอก
มันเห็นไม่
เลี้ยง
ว่าแม่ขาย
เจอเลย
เลี้ยงกลางศาสตร์กลางแนว
เอามือกัน มือก็ว่าแม่ขายเอา
ไม่ให้บ่
เนี่ยว่า
อืม
ไปเคยเห็นแมวดูดนมมา
เนี่ยลงมา
เบิ่งดิพี่น้องเอ้ย
เขาหัก
แมวได้นี่อันนี้มานี่
เขาหักกัน
เออ
คนใจบุญ มีลูก
คำว่า คำโบราณเพิ่นว่า มากับแมวนี่บ่ถือกันแม่นบ่
กัน
แต่นี่มากับ
หักกันใจบุญจังว่า
เพิ่นใจบุญแฮงเลยให้แมวดูดนม
เกินว่าปีหมาเด้
โอ้
แล่นเลย
บรรยากาศกับบ่าวรัดสุดหล่อมานี่
เกินว่าเพิ่นหักขามศาสตร์
บ่าวสร้างสุดสวย
หักขามศาสตร์
อืม
ศาสนา ต่างแนว